สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Meemi อีกแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมากันถึง อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ รักไร้เงื่อนไข อี พี นี้จะเป็น ห้า วิธี รับมือคนงี่เง่าหรือคนที่เขาเกลียดเรานะคะ เอ๊ะ เราจะต้องรับมือกับคนงี่เง่ากับคนที่เขาเกลียดเรายังไงดีนะ ใช้รักไร้เงื่อนไขยังไงดีนะ เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เราคือผู้เลือก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา คือการเลือกของเราทั้งนั้น ก่อนที่เราจะมาเกิด เราก็เลือกว่าเราจะอยู่ในครอบครัวแบบไหน มีพ่อแม่แบบไหน มีการเลี้ยงดูแบบไหน ทำงานอะไร เจอสังคมแบบไหน เจอบททดสอบแบบไหน มีความรักแบบไหน มีคู่แบบไหน มีลูกแบบไหน ตายยังไง เราเลือกมาก่อนแล้ว เราเซ็นสัญญา sign contract ก่อนที่เราจะเกิดแล้ว แล้วเมื่อเราเกิดมา แน่นอนเราเป็นเด็ก เราเป็นทารก เราไม่สามารถที่จะตื่นรู้ได้ เอ่อ เหมือนพระพุทธเจ้าอย่างนี้คือเกิดมาปุ๊บเดินได้เลย เจ็ดเก้า ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยเนี่ย เรา เรามาจากจักรวาลน่ะ เรามาจากพระผู้สร้างอ่ะ เราเสกได้ทุกอย่าง ชีวิตมันก็ไม่สนุกใช่ไหม ถ้าเราเอาอภินิหารมาด้วยอ่ะ เราจำได้หมดว่าเราทำอะไรได้บ้างอ่ะ มันก็ไม่สนุกสิ ถูกไหม เพราะว่าเราเบื่อ เราเบื่อไง เราเบื่อ เราก็เลยอยากจะลงมาเล่นสนุกในโลกใบนี้ อะไรที่เราเคยเล่นแล้ว เคยเรียนแล้ว จากชาติก่อนหรือชาติที่แล้ว หรืออะไร เราก็ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ อย่างชาติที่แล้วเราอยากเป็น เราอยากเป็นอะไรดี ชาติที่แล้วเราอยากเป็นโจร เรารู้หมดแล้ว ฆ่ารันฟันแทง ปล้นจี้ทำยังไง ชาตินี้เราก็เบื่อแล้ว ไม่อยากเป็นโจรแล้วอ่ะ ชาตินี้อยากเป็นตำรวจอะไรเงี้ย หรือชาตินี้อยากเป็นนางพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ ชาติที่แล้วกระทำคนมาเยอะแล้ว ชาตินี้อยากเป็นผู้ถูกกระทำบ้างอะไรเงี้ย อยาก อยากโดนซ้อมบ้าง อยากโดนตบตีบ้าง อยากแบบ เออ ถูกหลอกลวงบ้าง อยากช้ำรักบ้างอะไรเงี้ย ก่อนที่จะแบบ เออ ตื่นรู้อย่างเงี้ย อยากเรียนรู้การเป็นแบบถูกกระทำบ้าง เป็นแบบบ้านไทรทองอะไรอย่างเงี้ย แบบ อยากเป็นนางเอก ช้ำรัก ช้ำน้ำตา เกิดมาระกำลำบาก กินข้าวคลุกน้ำตาอะไรเงี้ย เพื่อที่จะเติบโตมา แล้วก็ได้เติบโต แล้วก็ผ่านความทุกข์ทน ถึงจะได้เติบโตและเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่ว่าเราอะอยากมาเรียนรู้อะไร แล้วพอ โอเค เราผ่านบททดสอบแล้ว เราตื่นรู้แล้ว นี่แหละ พอเราตื่นรู้แล้วเนี่ย เราก็จะมีความสุขและ สนุกและเพราะเราอยู่เหนือเกมแล้วเรารู้แล้วใช่ไหมว่าโลกนี้อยู่เล่นถูกควบคุมด้วยกฎแรงดึงดูดเนี่ยเราก็จะมาสร้างความถี่สูงๆแล้ว เพื่อให้เราแบบว่าดึงดูดความรักความสุขเงินทองแบบง่ายๆสบายๆนะคะเรารู้แล้วว่าทุกอย่างมันเป็นสิ่งสมมุติบนโลกนี้มันเป็นเกมมายานะคะเราก็จะไปอยู่ในโลกความจริงแล้วเราจะไปอยู่ในโลกมิติที่ห้าแล้วแต่ทีนี้ทำยังไงล่ะเผอิญฉันไม่ได้โสดเนี่ยฉันมีคู่ อ่ะบางคนก็มีลูกด้วยหลายคนอะไรเงี้ยเออแล้วฉันจะทำยังไงล่ะฉันอยากให้สามีภรรยาหรือลูกๆฉันตื่นรู้ด้วย ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่า ทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราญาติพี่น้องเราภรรยาเราสามีเราหรือลูกๆเราเนี่ย เขาก็ sign contract มาเหมือนกันเขาก็เลือกบททดสอบมาเหมือนกันว่าเขาจะมาเจออะไร เขาจะมาเรียนรู้อะไรแล้วเขาจะเติบโตแล้วเขาจะมาทำภารกิจอะไรแม้กระทั่งพ่อแม่เราอย่างเงี้ย อืม ฉะนั้น ในช่วงหนึ่งที่มี่ได้ตื่นรู้และลดละเลิกอัตตาเนี่ยจะมีบททดสอบที่มี่ได้ก็คือ ภาระ ที่มีต่อครอบครัวพ่อแม่อย่างเงี้ย มันเป็น มันเป็นอะไรที่ เห็นไหมว่าลูกบางคนก็ไม่สนใจที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ทำไมลูกบางคนถึงต้องมารับหน้าที่ดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่ คือเป็นผู้นำครอบครัวมันจะมีทุกคนสังเกตไหมว่ามันจะมีคนคนหนึ่งในครอบครัวหรือพี่น้อง บางคนในครอบครัวที่จะแบบ ดูแลรับผิดชอบครอบครัว ส่งเสียเงินทองให้พ่อแม่หรือเป็นที่พึ่งของพี่ของน้องอ่ะ มันจะมีมันจะมีสักคนหนึ่ง แล้วมันก็จะมีสักคนหนึ่งที่แบบไม่สนใจอะไรเลยทำตัวเสเพ ไม่เป็นพี่ไม่เป็นน้องที่ดีพึ่งพาไม่ได้ ทำปัญหาให้ตลอด อายุผ่านไปกี่ปีกี่ปีแล้วก็ยังดูแลตัวเองไม่ได้สร้างภาระสร้างปัญหาตลอดแต่ก็จะมีพี่น้องบางคนที่ก็คอยช่วยเหลือตลอดเนี่ย ทุกคนสังเกตไหมอืมบางคนก็จะรับบท นั้นบางคนก็จะรับบทนี้นะคือสิ่งที่ทุกคนน่ะ เลือกมาเกิด อืมแล้ว อยากจะบอกว่า เราต้องขอบคุณนะ ขอบคุณพี่น้องหรือขอบคุณเพื่อนในสังคมหรือขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่เขามาเป็นตัวร้ายตัวโกงเป็นผู้ร้ายเป็นนางอิจฉา ในชีวิตเราน่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรามาจากจุดเดียวกันนะมาจากพระผู้สร้างจริงๆแล้วเราสนิทกันนะเรารู้จักกันหมดนะ เราเป็นจิตวิญญาณที่ที่รู้จักกันหมดเรามีบารมีกันหมดทุกคนทุกคนมีบารมี ทุกๆจิตวิญญาณมีบารมีสูงส่งที่มาเล่นอยู่ในโลกนี้เขาเสียสละนะ คือแบบสมมติว่าอ่ะโอเค เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวชาตินี้ฉันอยากเกิดมาแบบลำบากลำบนนิดหน่อย แล้วก็เวลาฉันไปทำงานก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่แบบคอยกลั่นแกล้งด่าทอเอาเปรียบฉัน อย่างเงี้ย เธอช่วยมารับบทเป็นเพื่อนร่วมงานคนนั้นได้ไหมว่าฉันจะได้มีบทเรียนแล้วก็เติบโต หรือฉันอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่แบบมีพี่ชายที่แบบไม่ได้เรื่อง ฉันต้องเป็นน้องสาวต้องเป็นผู้นำครอบครัว เธอช่วยมาเล่นเป็นพี่ชายให้ฉันหน่อยได้ไหม หรือบางคนโอเค อ่า อาจจะมีนี่บาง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 คนอาจจะแบบ อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรดีอะ เอ่อ หรืออย่างเช่น อ่ะ เธอช่วยมาเล่นเป็นคู่กรรมให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากจะเรียนรู้เรื่องการมีความรักแล้วถูกกระทำ หรือถูกหักอก หรือถูกเอาเปรียบ หรือถูกหลอกถูกโกง เธอช่วยมาเป็นคนนั้น มาเป็นคนนี้ให้หน่อยได้ไหม อย่างเงี้ย คือทุกคนน่ะ เขามารับบทเพื่อช่วยเราเป็นครูให้เราสั่งสอนให้เราเติบโต ฉะนั้นก็เหมือนกัน เหมือนกันกับทุกๆคน คู่เรา ภรรยาเรา สามีเรา หรือลูกๆเรา พ่อแม่เรา โอเค เขาก็มาช่วยรับบทนั้น แล้วเขาก็มีบททดสอบส่วนตัวของเขาด้วยนะ เออ ซึ่ง ซึ่งเขาก็เลือกมาที่จะอยากมาเรียนรู้เหมือนกัน อย่างเงี้ย เขาก็มีปัญหาที่เขาจะต้องเจอแล้วเติบโตเหมือนกัน ฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือลูก อยากให้เราลดอัตราความห่วงลง เพราะว่ามันเป็นทุกข์ แค่เราเปลี่ยนมุมมองและเปลี่ยนความคิดว่าทุกๆคนมีบททดสอบ ที่จะต้องเจอแล้วเขาเลือกมาเอง ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราเป็นคนกำหนดแล้วก็เลือกเองมาโดยตลอด ทั้งที่เราก่อนมาเกิดเราก็เลือกเอง แล้วตอนเนี้ยที่เรามาใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ ไม่ว่าจะตื่นรู้หรือยังไม่ตื่นรู้ การกระทำที่ผ่านมาเพื่อนๆสังเกตไหมว่ามันเป็นการกระทำที่เราเลือกเองทั้งนั้น ไม่ว่าเราจะเติบโตมาแบบไหน เรียนอะไร ทำงานอะไร เจอเพื่อนร่วมงานแบบไหน เจอเจ้านายแบบไหน แล้วเรามี action ยังไงกลับไป เวลาที่มีใครทำไม่ดีกับเรา หรือมีใครทำดีกับเรา เรามี action ยังไงกลับไป เราตอบโต้ไปด้วยคลื่นลบหรือคลื่นบวก แล้วผลตอบรับที่สะท้อนกลับมา ถ้าเราตอบโต้ด้วยคลื่นพลังลบๆ แล้วคลื่นพลังลบๆ มันสะท้อนกลับมา แล้วเราได้รับผลลัพธ์ยังไง นั่นน่ะ คือสิ่งที่เราสะท้อนออกไปแล้วเราได้รับกลับมาเป็นกฎที่ยุติธรรมมากเลย ไม่ว่าเราจะให้อะไรออกไป สิ่งนั้นจะสะท้อนกลับมาเสมอ หรือแม้กระทั่งการที่เราสูญเสีย หรือเราถูกโกง หรือเราเสียเงินออกไป เราจะได้กลับมาเสมอแบบนั้นมันเป็นกฎแรงดึงดูด สมมุติว่าถ้าเราถูกโกง เราสูญเสียเงิน สมมุติแสนหนึ่ง ขอให้ทุกคนน่ะ เชื่อมั่นว่าเงินแสนหนึ่งนั้นน่ะ มันจะกลับมาแน่นอนมากกว่าเดิมด้วยมากกว่าแสนหนึ่งด้วยอาจจะเป็นหนึ่งล้านหรือสิบล้านร้อยล้านพันล้าน จักรวาลน่ะ ยุติธรรมเสมอ เขาจะให้เราคืนกลับมามากกว่าเดิมเสมอ ฉะนั้นถ้าเราส่งพลังลบๆออกไป เพื่อนๆคิดว่ามันจะกลับมามากกว่าเดิมเสมอไหม ถ้าเพื่อนๆรู้จักกฎข้อนี้แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะส่งแต่พลังงานบวกๆและดีๆออกไปเถอะนะ เออ หรือแม้กระทั่งเราถูกโกง หรือถูกเอาเปรียบอะไรก็ขอให้เราคิดบวก เดี๋ยวมันก็กลับมาเงินที่เราเสียไปห้าบาทสิบบาท เดี๋ยวมันก็ได้กลับมามากกว่านี้ เงินจักรวาลมีมากกว่านี้ที่รอให้ทุกคนน่ะ ดึงดูดเอามา อยู่ที่ว่าทุกคนน่ะใช้กฎแรงดึงดูดเป็นไหม ทีนี้เมื่อเพื่อนๆทราบกันแล้วนะคะ ว่าเราทุกคนทุกๆจิตวิญญาณเนี่ย มาในโลกนี้เพื่อมาสนุกแล้วก็มีความสุข แล้วทุกคนต่างก็รับบทบาทนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปนะ เราก็จะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุตินะ ทีนี้เราก็จะอยู่เหนือเกมค่ะ เราก็จะมารับมือกับคนที่งี่เง่าแล้วคนที่เกลียดเราไม่ชอบเรา ด้วยห้าวิธีดังนี้นะ หนึ่งค่ะ ให้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็ให้ความอ่อนโยนนะคะ พยายามเข้าใจถึงเหตุผลที่คนคนนั้นนะคะ ที่อาจจะมีความเกลียดหรือไม่ชอบเราเนี่ย มาจากประสบการณ์หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะ เพราะว่าอดีตเราก็ไม่ได้ตื่นรู้ใช่ไหม ตัวเราเองก็ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีที่ เอ่อ เราทำดีแล้วที่เราทำพลาด เรามีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง เรามีประสบการณ์และสถานการณ์ที่มีร่วมกับคนคนนั้นทั้งที่ดีและไม่ดี เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนงี่เง่ามากๆก็ได้คนหนึ่ง เราก็เลยอาจจะทำให้เขาเกลียดและไม่ชอบเรานะคะ ถ้าเรามีความที่ตื่นรู้แล้วนะคะ เราก็แค่ให้อภัยให้ความเข้าใจและความอ่อนโยนนะคะ ให้อภัยกับเรื่องอดีตที่มันเป็นเรื่องสมมุติที่ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็ให้เข้าใจเขา แล้วก็พยายามใช้ความอ่อนอ่อนโยน แล้วก็พยายามที่จะสื่อสารนะคะ ให้เขารู้สึกนะคะ ส่งความรักไร้เงื่อนไขไปให้เขานะ อดีตที่ผ่านมาไม่เป็นไร ไม่ว่าเราจะเคยทำไม่ดีกับเขาหรือเขาเคยทำไม่ดีกับเรานะคะ หรือตอนนี้ เขาจะเกลียดเราหรือไม่ชอบเรา ก็ไม่เป็นไร ขอให้เราส่งรักไร้เงื่อนไขไปให้เขาแล้วพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ให้ความอ่อนโยนไปให้เขาแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ข้อสอง ไม่ยอมแข่งขันหรือท้าทายนะคะ ให้หลีกเลี่ยงนะคะ การที่จะแข่งขันและท้าทายกับคนที่งี่เง่า หรือคนที่เขาเกลียดเราไม่ชอบเรานะ ให้เรานะคะ ให้ความสำคัญกับการอยู่ในความสงบและความเรียบง่ายนะคะ ไม่ต้องไปท้าทายแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับใครนะคะ เพราะว่า มันจะนำมาซึ่ง การแข่งแย่งแข่งขันแล้วก็ การเพิ่มความเกลียดชังนะคะ อย่าไปพยายามท้าทายคนที่เขาเกลียดเราไม่ชอบเรานะคะ ให้ต่างคนต่างอยู่นะคะ ให้เราอยู่ในที่ที่ของเราให้อยู่อย่างสงบแล้วก็เรียบง่ายที่สุดนะคะ ยกเว้นถ้าเขาอยากได้รับความช่วยเหลือ เขาก็จะมาขอความช่วยเหลือจากเราเองนะคะ โอเค ข้อสามค่ะ ปกป้องตัวเองอย่างสุจริตนะคะ หากมีการกระทำหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสมนะคะ จากคนที่งี่เง่าหรือคนที่เขาเกลียดแล้วไม่ชอบเรานะคะ ควรบอกให้เขารู้นะคะ แบบตรงไปตรงมานะคะว่าเราไม่สบายใจนะคะ แล้วก็เราไม่พอใจกับการกระทำนั้นนะคะ ให้เราทำไปอย่างสุจริตใจนะคะ แต่ว่าไม่ถึงขั้นที่จะไปสู่การทะเลาะวิวาทนะ ขอให้เรายังคงอยู่ในคลื่นความถี่สูงนะคะ แล้วก็ใช้ความเมตตานะคะ ในการที่เราจะสื่อสารออกไปนะคะ แล้วปกป้องตัวเองอย่างสุจริตใจนะคะ ข้อสี่ค่ะ เป็นตัวเองนะคะ ที่เป็นอยู่เสมอนะคะ ก็คือให้เรานะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ ในด้านที่ดี เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็หรือเราอาจจะลองเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพื่อทำความเข้าใจกับคนที่เขาเกลียดและไม่ชอบเรานะคะ ว่า เอ๊ะ เขาเกลียดและไม่ชอบเรา เพราะว่า เราเป็นคนที่ตรงเกินไปหรือเปล่า เราก็อาจจะซอฟต์ซอฟต์นิดนึง หรือเราเป็นคนที่แข็ง แข็งกระด้างเกินไปหรือเปล่า เราก็อาจจะใช้ความอ่อนโยนเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ กับคนที่เขาไม่ชอบเรา เราก็เกลียดเรานะ ก็คือว่าสมัยก่อนเราเป็นยังไงไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้เราตื่นรู้แล้ว เราเป็นคนที่ดีขึ้น เราเป็นคนที่ เอ่อ มีเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นแล้วนะคะ เราก็ เอ่อ แสดงความเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีนะคะ ออกไปนะคะ แล้วก็ส่งความรักไร้เงื่อนไขออกไปนะคะ ข้อห้า เลือกการโต้ตอบนะคะ อย่างสง่างามนะคะ เมื่อมีการพูดคุยหรือสื่อสารกับคนงี่เง่า หรือคนที่เขาเกลียดหรือไม่ชอบเรานะคะ ก็ขอให้เลือกที่ใช้คำพูดหรือบทสนทนานะคะ ที่จะโต้ตอบนะคะ ที่สวยงาม สละสลวย สง่างามนะคะ แล้วก็อ่อนโยนนะคะ แล้วไม่ทำให้สถานการณ์อ่ะมันแย่ลงนะคะ เลือกพิจารณาเอานะคะ สิ่งที่สร้างประโยชน์แล้วก็สร้างความเข้าใจ เพิ่มความเข้าใจ แล้วก็ใส่ความรักไร้เงื่อนไขลงไปในบทสนทนานะคะ ก็จะทำให้คนที่เขาเกลียดและไม่ชอบเราอ่ะ เขารับรู้ได้นะ ถึงความรักไร้เงื่อนไขและความปรารถนาดี แล้วสิ่งที่เราได้เปลี่ยนไปแล้ว โอเคว่าสมัยก่อนน่ะ เราก็อาจจะมีความที่ไม่ชอบเขา เกลียดเขาด้วยเหมือนกันนะ ไม่ว่าอาจจะด้วยสถานการณ์หรือประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิด เอ่อ มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดี เกลียดกัน ทะเลาะกัน หรือไม่ชอบใจกัน ไม่ว่าจะเข้าใจผิดกันทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่ว่าจะเกิดจากการกระทำที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะทางเราหรือทางเขานะคะ ก็ขอให้อภัยนะคะ ให้เริ่มจากตัวเองก่อนนะคะ ที่จะให้อภัยและส่งความรักไร้เงื่อนไขออกไป เมื่อเรารู้แล้วว่าทุกคนเนี่ยมาจากจุดกำเนิดเดียวกัน มาจากพระผู้สร้างนะคะ มันก็เหมือนกับเราเป็นพี่เป็นน้องกัน เหมือนเราเป็นคนคนเดียวกัน เหมือนเราเป็นจิตวิญญาณเดียวกัน มาจากที่ที่เดียวกันนะคะ ฉะนั้นก็เขาก็เหมือนเรา เราก็เหมือนเขา เขาก็คือเรา เราก็คือเขา ฉะนั้นเราจะเกลียดตัวเองลงเหรอคะ ถูกไหม เราจะไม่ชอบตัวเองเหรอ ทั้งที่เขาก็เหมือนเรา เราก็เหมือนเขา เราก็มีส่วนที่ไม่ดี เราก็มีส่วนที่เหมือนเขา ถ้าเรามองว่าเขาไม่ดีตรงไหน แสดงว่าเราอ่ะมีสิ่งตรงนั้นอยู่ข้างในจิตใต้สำนึกเราลึกๆ เราถึงได้ไปตัดสินเขาว่าเขาผิดอย่างนั้น เขาเป็นอย่างนี้ เอ่อ เราถึงได้ไปเกลียดเขาที่เขาเป็นอย่างนั้น เขาเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราก็เมื่อเราเข้าใจเขานะคะ ในสิ่งที่เขาเป็น เขาอาจจะยังไม่ตื่นรู้นะ เขาอาจจะมองเห็นสิ่งที่ไม่ดีจากตัวเรา หรือจากตัวเขาที่มี เขาก็เลยตัดสินเราแบบนั้น อย่างเช่นถ้าเขามองว่าเราเป็นคนที่คบไม่ได้ ไม่น่าคบ หรือเป็นคนที่ไม่ตรงไปตรงมา หรือเป็นคนที่เอาเปรียบ หรือเป็นคนที่พูดจาไม่เพราะ หรือเป็นคนที่แข็งกระด้าง เขาอาจจะมีเรื่องเรื่องนั้น จุดจุดนั้นอยู่ในจิตใต้สำนึกหรือเปล่า เขาถึงได้มาตัดสินเราแบบนั้น ฉะนั้นก็ขอให้เราเข้าใจเขานะคะ ในมุมมองของเขา แล้วก็ให้เราให้อภัย ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเข้าใจไหม เพราะว่าถ้าเราไปตัดสินเขาอะอ่ะสมมุติอ่ะยกตัวอย่างเช่นเราไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อย่างเงี้ยเขาทำแบบเนี้ยเขาเป็นคนเจ้าชู้เพราะอะไร เพราะเรามีประสบการณ์แบบนั้นใช่ไหมเราเคยทำแบบนั้นมาในอดีตใช่ไหมเราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อคนที่ทำแบบนี้อ่ะเออต้องเป็นคนที่เจ้าชู้แน่ๆเลยหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่าเราดูมาจากสื่อทีวีละคร มากไปเรารับสื่อมามากเกินไป รับสื่อแบบนั้นเราเรียนรู้ของเอ่อโลกใบนี้โลกมายาเขาป้อนเขาป้อนข้อมูลเขาป้อนสื่อมาให้เราไม่ว่าจะเป็นทางสื่อออนไลน์หรือออฟไลน์จะเป็นทางทีวีหรืออินเทอร์เน็ตเออนางเอกต้องเป็นแบบนี้ตัวร้ายต้องเป็นแบบนี้ถ้าทำแบบนี้แสดงว่าเขาเป็นคนแบบนี้ถ้าทำแบบนี้เขามีนิสัยแบบนี้คือสิ่งที่ได้เราสิ่งที่เรารับสารมาคุณแน่ใจแล้วเหรอว่ามันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องมันเป็นสารที่ถูกต้องมันเป็นด้านที่ถูกต้องมันไม่ได้มีการที่จะมา ครอบงำเราเหรอให้เราคิดแบบนี้เขาสื่อมาแบบนี้เพื่อที่ต้องการที่จะครอบงำให้เราเป็นแบบนี้มันถึงได้เกิดสงครามไงมันถึงได้เกิด สงครามศาสนาสงครามระหว่างประเทศสงครามกลางเมืองไงเพราะว่ามันมีผู้คนที่พยายามครอบงำเราแล้วก็กดขี่เราพยายามที่จะสร้างกรอบให้เราให้เราเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เมื่อเราไม่ใช่พวกเดียวกันเมื่อเราไม่เหมือนเขาหรือเขาไม่เหมือนเราเราก็จะเกิดการตัดสินมันก็จะทำให้เกิดการเกลียดกันไม่ชอบกันทะเลาะวิวาทกันตบตีกันฆ่าแกงกันแบบนี้หรือเกิดสงครามกัน ฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะมีรักไร้เงื่อนไขสถิตอยู่กับทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนตื่นรู้มีรักไร้เงื่อนไขมีอัตราน้อยๆนะคะปรับลดได้นะคะขอให้รักตัวเองนะคะแล้วขอให้ส่งความรักไร้เงื่อนไขให้ตัวเองและทุกคนในโลกนี้และทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้แล้วขอให้โลกนี้มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ